สำหรับท่านที่เกิดในปีมะแมนะคะ ในช่วงปีเนี้ยปี65เนี่ยค่ะจะเป็นปีที่ค่อนข้างปัญหาเข้ามาเยอะอุปสรรคเข้ามาเยอะมันเหมือนกับมีสิ่งที่ให้เราต้องเจอต้องรู้สึกกังวลใจ ไม่สบายใจอยู่ตลอดนะคะซึ่งในช่วงปี2566เนี่ยเขาเรียกว่าปัญหา เข้ามา ที่ผ่านมาเนี่ยเข้ามามันจะคลี่คลายไปนะสิ่งใดที่มาเป็นอุปสรรคมันก็จะได้รับการแก้ไขทำให้ดวงชะตาเนี่ยเปิดเขาเรียกว่าเป็น บุญเก่าที่เราได้เคยทำ ที่เราได้เคยสะสมมาเนี่ยเขาเรียกว่าจะมาได้ ทำให้คลี่คลายปัญหาต่างๆคลี่คลายมาทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจากอุปสรรคนะคะ ท่านที่เกิดในปีมะแมในช่วง 2-4 ปีในที่ผ่านมาเนี่ยลักษณะของดวงจะไม่ได้เป็นดวงที่โดดเด่นก็คือจะค่อนข้างนิ่งๆขึ้นๆลงๆบ้าง แล้วก็ช่วงปี65เนี่ยจะเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะ มีความกังวลเยอะมีอุปสรรคปัญหาเยอะ
สำหรับปีที่ผ่านมาทั้งปีนะ
ก็คือปีใช่
ใช่ไหมปีเนี้ยที่ผ่านมาทั้งปี
ซึ่งมันทำให้พอเข้าช่วงปี66อะค่ะเป็นดวงชะตาที่ได้รับสิ่งใหม่ๆละเป็นลักษณะของฟ้าเปิดเป็นผลมาจากบุญเก่าที่เราเคยกระทำมานะคะซึ่งทำให้คนที่เกิดในปีมะแมเนี่ยจะมีลักษณะของ ในช่วงพอเจอปัญหามากๆรู้สึกไม่สบายใจก็จะเข้าหาในลักษณะของการสวดมนต์ทำสมาธิมากขึ้นมันก็เลยส่งผลในช่วงปีหน้าว่าเอ๊ะทำไมดวงชะตาถึงเปิดเพราะว่ามันเป็นลักษณะการนำบุญเก่าหรือบุญที่เรากระทำนี่แหละได้มาใช้นะคะลักษณะของดวงชะตาโชคลาภการเงินนะคะก็จะมีเข้ามาแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นลักษณะของดวงที่แบบการเงินที่ดีมากๆแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการมีกินมีใช้เหมือนการลงทุนทำสิ่งใดก็เหมือนกับก็จะเริ่มเห็นผลส่งผลเข้ามาเหมือนอะไรที่ลงทุนเล็กๆไว้ก็จะมีเกณฑ์ที่จะส่งผลกลับมาที่ตัวเรานะคะก็จะมีเกณฑ์เหมือนได้เงินก้อนหรือจากที่เรารู้สึกว่ามันจะไม่ได้เราก็จะได้ในช่วงปีหน้านะคะสิ่งที่ควรระวัง นะคะ สิ่งที่ควรระวังจริงๆของคนที่ เกิดในปีมะแมก็คือจริงๆแล้วเป็นคนที่ มีความสนใจ นะคะกับ เขาเรียกว่ามีเป้าหมายหรือมีสิ่งที่เราสนใจในตัวเองอยู่แล้วแต่เป็นคนที่พอคนอื่นมาแนะนำอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่า มันเบนเข็มไป
อ่า
มันทำให้รู้สึกว่าความตั้งใจความมั่นใจในตัวเรามันหาย ซึ่งตรงเนี้ยจริงๆแล้วในความที่เรามั่นใจในตัวเองหรือสิ่งที่เราคิดที่เราเหมือนศึกษาด้วยตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของเราอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งเมื่อเรารู้สึกมั่นใจ แล้วก็ตั้งเป้าหมายศึกษาหรือเขาเรียกว่าไต่ตองสิ่งเนี้ยให้ดี นะคะโดยที่ฟังจากคนอื่นได้แต่ว่า ฟังแค่พิจารณา
คือเขาเรียกว่าเป็นคนที่คือไม่ใช่ว่าไม่มีแนวทางของตัวเองนะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเยอะเลยแหละ
ใช่
สำหรับคนปีมะแม
ปีมะแม่
แต่ว่าบางทีอ่ะการเขวในลักษณะของ พอเป็นลักษณะแบบได้ยินอะไรพูดนิดนึงก็จะกังวล
หวั่นไหว
ใช่เขาจะกังวลแล้วเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ไม่ใช่ใจเขาเรียกไม่ได้เรียกใจไม่ได้เรียกว่าใจอ่อนแต่เป็นลักษณะเหมือนกับ
พอมีคนมาทักหรือทักในที่นี้หมายถึงว่าคนมาแนะนำหรือว่าการบอกกล่าวในเรื่องที่มันขัดกับตัวเรามันก็จะทำให้เรามีการไขว้เขวอ่อนไหวได้ง่าย
แพ้ภัยตัวเอง
ทีนี้มันก็เลย
แพ้ภัยไม่หนักแน่นเท่าไหร่
ใช่มันใช่ค่ะไม่หนักแน่นทีนี้มันก็เลยจะทำให้ในบางครั้งมันจะเกิดความผิดพลาดมาจากการตัดสินใจของเราได้ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เราอาจจะต้องเกิดการเริ่มต้นใหม่อยู่ตลอดก็คือต้องเหมือนทำเหมือนเริ่มใหม่ทำใหม่อยู่ตลอดเวลานะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยบางครั้งความรู้ที่ตัวเองได้รับมาค่อนข้างจะดีที่เราเห็นนะ
อืม
โดยส่วนมากของคนปีมะแม่ซึ่งถ้าดีอยู่แล้วอย่าไปกังวลอะไรแนะนำมาเราก็ฟังแล้วเราก็พิจารณาประเมินได้แบบไหนแล้วก็ลุยตามนั้นเลยสำหรับปีหน้านะเขาก็จะดีมากๆ
อืม อืม ใช่แล้ววิธีที่การเสริมดวงชะตาค่ะไม่ยากก็คือการสวดมนต์นั่งสมาธิ นะคะเพราะว่าบุญกุศลที่เราทำนี่แหละค่ะมันเหมือนกับไอ้ที่เราเหมือนเขาเรียกว่าพูดได้คือเหมือนสิ่งที่เราสต็อกไว้เนี่ยมันจะได้ใช้มันเหมือนกับยิ่งเรามีการสวดมนต์นั่งสมาธิเกิดสติเกิดปัญญาในช่วงปีหน้าเนี่ยอะไรที่เข้ามามันเหมือนมันจะลื่นไหลแล้วมันก็จะไปได้โดยที่เราจะไม่ได้มีอุปสรรคหรือปัญหาที่ร้ายแรงนะคะอะไรที่เข้ามามันก็จะพ้นภัยหมดหยิบจับอะไรเราจะรู้สึกว่าสบายใจสบายตัว นะคะและอยากให้ขอพรนะคะจากองค์พระสังกัจจาย ใช่นะคะเพราะว่าเป็นการเหมือนเบิกฤกษ์ดวงชะตาเรานะคะทำสิ่งใดมันเหมือนกับ ปัญหาเรามันจะคลี่คลายหมดแล้วเปิดดวงใหญ่รับสิ่งใหญ่เข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญญาความคิดนะคะความมงคลความโชคดีขอจากองค์ท่านนะคะ
เติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะ
ถูกต้องค่ะ
เติมน้ำมันตะเกียงบริเวณที่มีองค์ท่านอ่ะ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องดี
ใช่ค่ะ
นะ มันได้เขาเรียกว่ามันเป็นลักษณะของการเปิดทางเรื่องแสงเรื่องบารมีค่อนข้างจะดีมาก
อืม ถูกต้องค่ะอืม
ใช่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ
ใช่
ของคนปีมะแม่
เพราะ ปีมะแม่
หรือปีแพะใช่ไหม
ใช่เพราะปัญหาเข้ามาเยอะเยอะค่ะแต่ปีหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าคลี่คลายเกือบหมดเลยแหละ
แต่ถึงคลี่คลายยังไงก็อย่ามองคนอื่นสำคัญ ไปซะจนเอาให้ทุกคนไปหมด
อืม
ประมาณนั้นก็คือให้คิดในทางบวกแล้วก็ให้พิจารณาเป็นรายบุคคลคนนี้ได้คนนี้ไม่ได้เราควรจะให้เขาหรือไม่ให้เขาแบบใด
อืม
อะไรที่เหมาะสมเราก็วางตนในทางสายกลางของเรามองให้ออกอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรไม่ดีก็ละทิ้งอะไรดีก็รับมาเท่านั้นเอง
อืม อืม ใช่
แล้วก็จะเปิดทางให้เขามากๆเพราะจริงๆปีก่อนหน้านะปีก่อนหน้าแล้วปี ถัดๆก่อนหน้าเนี่ยคือจริงๆโดนเพ่งเล็งโดนเล่นงานเยอะเหมือนกัน จากคนที่คอยแบบ อยากให้เราแบบมีอำนาจน้อยลง ก็จะมีของคนปีมะแม่สำหรับปีที่ผ่านๆมา
อืม ใช่ค่ะ
เพราะปีหน้าไม่น่ากังวลปีหน้าไม่น่ากังวล
ใช่เบิกฤกษ์โดยการที่ในช่วงต้นปีอะค่ะไปไหว้ขอพรองค์พระสังกัจจายซึ่งส่วนเนี้ยท่านก็จะเสริมความมงคลในทุกด้านอยู่แล้วซึ่งดีมากๆเลย
ใช่
นะคะอืม